วันนี้เรื่องบทบาทหน้าที่ของใครต้องรับรู้ น้ำพึ่งหยดเดียวไม่ช่วยกันเหลียวกันดู ใครทำสิ่งใดยอมรู้ เราคือนักสู้เกษตรกร
สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยเออพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องที่เคารพครับไล่คนตามผมว่าปัดคืนปันปลือคืนนี้ไม่ไก่บายว่าปลือเห็นหน้าไม่ก่อยบายใจนะครับ อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ที่ไม่ค่อยบายใจนั้นกลัวโตนกวีดให้แฮมเมอร์คืนนี้ แต่จะบอกเก้าดีกับพี่น้องนะครับว่าขณะนี้เบียร์แฮมเมอร์ครบแล้วสามหมื่นบาท ยังเลือกขาเวทีอีกหมื่นสองยังไม่มีที่นะครับ พี่น้องที่เอาครับเอ่อเอาเพลงนี้มาเปิดนะครับ เป็นเพลงที่ผมมีส่วนรวมในการแต่งเพลงตอนที่อยู่ที่โคนนองหงนะครับ แล้วก็วงลูกคลักเอาไปรองนะครับ พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องความเจ็บปวดของคนปากใต้บ้านเรานะครับผมมีความเห็นต่างกับทุกคนโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นเวทีอุรุพงศ์ไม่ว่าจะเป็นเวทีตรงไหนนะครับผมมีความเห็นไม่เหมือนเขาสักนิดเดียวเลยนะครับ พี่น้องครับผมมีความรู้สึกว่าประเทศนี้นะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเกิดการเลือกตั้งไหม โดยการยุบสภา ไม่ว่าจะเกิดการลาออกกล้องกล้องกล้องใครกล้อง ปกติผมจะเรียกน้องปูนะครับ หรือว่าสุดๆแล้วก็คือคุณปู หรือว่านั่งปูนะครับ แต่มาตีตรงนี้นะครับเพราะว่าเรียกพนันไม่ได้เราไม่ยอมรับต้องเรียกว่า อีปูเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าอีปูนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่าอีปูจะลาออกนะครับ พอลาออกเสร็จปุ๊บเนี่ย มีการเลือกนายกไหมคนของมันก็ลบมาเป็นนายกลาว ไม่ว่าจะการยุบสภาเลือกตั้งไหมคนของมันก็จะลบมาเป็นนายกลาวนะครับ ถ้าปฏิวัติโดยทหารนะครับ มันก็จะอ้างว่า ทหารออกมายึดอำนาจก้องหนักประชาธิปไตยพันโมมัน มันก็ไปเป่าประกาศรองทั่วโลกนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยป่าเทื่อนมีการปฏิวัติโม่เสื้อแดงก็จะประกาศประกาศประกาศจนในที่สุดเนี่ยนะครับ คนไทยกลุ่มหนึงก็จะเป็นด้วยกับโม่เสื้อแดงแล้ว ว่ามีการปฏิวัติ เพราะฉะนั้นผมไม่ด้วยทั้งสามอย่างนะครับ ไม่ว่าจะปฏิวัติลาออกหรือยุบสภานะครับ ทั้งหมดนี้ทั้งสามวิธีการนี้นะครับ คนที่ตายนะครับ คือคนภาคใต้นะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะทำให้คนภาคใต้เนี่ยมากกว่าคนในภาคอื่นๆ คนชายกับคนหญิงอีไม่ต้องนอนทำกันทั้งคืนก็ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางที่จะทำให้คนภาคใต้เนี่ยมากกว่าคนภาคอื่น โดยเฉพาะอย่างหญิงนะครับ กฎหมายของประเทศไทย โดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ครับได้เขียนไว้ว่าประเทศไทย จะต้องปกครอง โดยระบบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขประเทศไทยปกครองโดยรัฐเดียว ใครจะแบ่งแยกไม่ได้ และปกครองโดยเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยกฎหมายฉบับนี้นะครับ คนภาคใต้จึงเป็นเหยื่อของทักษิณนะครับ นักการเมืองนักวิชาการ ทุกคนไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าจับตัวก็ห้าแบ่งแยกดินแดนนะครับ พี่น้องครับวิธีคิดของทักษิณนะครับ มันคิด ที่ทวน เพราะการตัดสินใจของการไปการไปเหลือกตังของคนนี่ครับ ไม่ว่าเตินว่าผมไม่ต้องอธิบายผมนะครับ คิดในใจ การที่จะเตินประโยชน์คะแนนลงในขู่ห้านี่ครับ อันดับแรกสิ่งที่ตนที่ต้องคิดก็คือ คนที่ตนจะเลือกเนี่ย เป็นพี่น้องไหมซ่องเป็นปักผวกไหมเป็นเผื่อนฟูงไหมเป็นคนข้างเรือนไหมนะครับ ถ้าไม่เป็นอะไรสิ่งหนึ่ง เป็นโม่เดียวกันไหมพี่น้องครับ วิธีคิดแบบนี้นะครับ มีทุกคนไม่ว่าจะเป็นของคนภาคเหนือคนภาคอีสานคนภาคกลางคนภาคใต้เราเองก็คิด คนภาคใต้เองก็คิด ว่าคนใต้ต้องเหลือคนใต้ต้องเหลือไหนชวนนะครับ คนภาคเหนือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิด ว่าต้องเหลือทักษิณเพราะมันเป็นคนภาคเหนือคนภาคอีสานเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิด ว่าต้องเหลือคนที่กินข้าวเหนียวเหมือนเขาคือทักษิณ นะครับ พี่น้องที่เคารพครับคิดกันของเขานี่คิดกัน เป็นพวกเดียวกัน แล้วก็ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำพันธุ์พลื้อเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะเขานะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ไม่พลื้อถ้าว่าทักษิณนะครับ เป็นนักประชาธิปไตย ตามทฤษฎีของนักประชาธิปไตย ที่ซ่อนกันมาเป็นเวลาสองสามพันปีเนี่ยคืออริสโตเติลกับเพลโตเนี่ยนักปรัชญานักประชาธิปไตยนะครับซ่อนปรัชญาประชาธิปไตยว่านักประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเสียงข้างมากเพียงอย่างเดียว คุณจะต้องคำนึงถึงหลักต่างๆด้วย อย่างเช่น คุณก็ต้องคำนึงถึงหลักเสมอภาคหลังจากคุณได้รับการเลือกตั้งนะครับได้เสียงข้างมากขึ้นแล้วเนี่ย คุณต้องคำนึงถึงหลักเสมอภาค ว่าคนในสังคมของคุณนี่นะครับ มีสิทธิเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกันนะครับ คุณก็ต้องคำนึงถึงหลักเสมอหลักเสรีภาพ คุณต้องรู้ว่าหลักประชาธิปไตยเนี่ยได้บอกว่าคนในเขตปกครองของคุณเนี่ยยอมจะมีเสรีภาพนะครับ พี่น้องเทียมครับหลักพารดอนภาพเราต้องมีหลักพารดอนภาพ ก็คือหลักของความเชื่อ คุณต้องเคารพความเชื่อของคนในประเทศของคุณ ว่าเขาเชื่ออะไรนะครับ เขาเชื่อเขาศรัทธาอะไรคุณต้องเคารพเขาคนพี่น้องภาคใต้สามจังหวัดชายแดนเคารพในเรื่องของมุสลิม คุณก็ต้องเคารพเขา ไม่ใช่คุณเอาทหารปากีสถานไปกินมาในสุเราในสุเราใน มัสยิดของเขานะครับ เป็นการดูถูกเหยียดหยามเขา แต่ทักษิณไม่มีสักลักหนึ่งนะครับลักความเสมอภาคทักษิณก็ไม่มีนะครับ ทักษิณมองคนภาคใต้เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไม่สนับสนุนทางการเมือง เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ จะต้องถูกลงโทษจากทักษิณไม่ว่าจะเป็นทางการเมือง ตัวแทนของคนภาคนี้นะครับ พูดเท่าใดไม่มีความหมายปล่อยยกมือปุ๊บหนาเข้าหนาแน่นอน คนที่ออกมาประท้วงในประเทศนี้ถ้าเป็นคนภาคใต้ไม่มีความหมายนะครับพอทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นคนข้างน้อยในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นคนภาคใต้นะครับ จึงเป็นคนที่จะต้องตกอยู่ในภาวะอันตรายที่สุด ถ้าทักษิณขึ้นมาเป็นนายกนะครับโดยเหตุนี้เอง ที่เมื่อเราจำเป็นจะต้องออกมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรม ซึ่งเปิดทางให้ทักษิณรับมาเป็นนายกภายในปี 2557 นะครับ โดยเหตุนี้เอง ทุกเวทีที่กรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นเป็นคนภาคใต้ที่ออกไปต่อสู้นะครับ พี่น้องเถวครับ พี่น้องทำโต๊ะตองเลยครับ เพราะถ้าพี่น้องไม่ออกไปต่อสู้ในวันนี้โลกล้านของพี่น้องนะครับ จะต้องกดทุกกดขี้ก็เม่งจากทักษิณนะครับ พี่น้องครับทักษิณเคยประเมิน ว่าการต่อสู้ของพรรคประชาชนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ย ไม่มีความหมายแล้ว ทักษิณจึงกล้าที่จะให้พรบเนี่ยถวสกรรมแบบสุดซอยนะครับพวกเราเรียกว่าพรบแบบสุดซอยนะครับ แต่พอไปตามหญิงหลักว่า วันที่เขาประชุมพรบฉบับสุดซอย ท่านนายกไปไหนคะ นายกหญิงหลักตอบว่าอ๋อพอดีไปวห้าอยู่ที่โฟซีซั่นเนี่ยนายก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องออกมาต่อต้าน เพราะถ้าทักษิณลบมานี่ครับพี่น้องครับ มันจัดการเบ็ดเสร็จก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เพียงสักเดือนหนึงเนี่ยทักษิณประเมินแล้วว่าจบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนทักษิณแล้วนะครับ มีแผนนะครับ มีแผนที่จะให้นายกอีปูตอนเดียวเรียกน้องปูจนปัดผมเหลาคือเป็นการประกาศชัยชนะขั้นเด็ดขาด เพราะถ้าสามารถที่จะยึดเมืองตรังได้เนี่ย ซึ่งเป็นเมืองที่เป็นเมืองหัวใจของคนภาคใต้ก็คือเมืองนายชวนเนี่ย ก็ถือว่ายึดเบ็ดเสร็จแล้วประเทศนี้นะครับ ก็เลยมีแผนที่ให้นายกอีปูเนี่ย มาเยี่ยมจังหวัดตรังนะครับ ก็มีนายตำรวจฐานกองทักษิณคนหนึ่ง ที่อยู่ที่โรงพักเมืองตรัง คิดเอาใจอีปูนะครับ แล้วก็มีรองอธิบดีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ลงมาเยี่ยม แล้วก็บอกไว้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนทาซี่ไหมนะครับนายตำรวจคนนี้ก็เลยสีแดงมาทา มีตำรวจที่เป็นคนภาคใต้บ้านเราตามว่าใส่ต้องเอาสีแดงนะครับตำรวจเนี่ยไม่ใช่สีแดงทั้งหมดนะครับ มีตำรวจที่รักความถูกต้องรักในหลวง มีจิตสำนึกว่าต้องเป็นตำรวจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่พันในเป็นตำรวจในอุ้งตีนของทักษิณเหมือนรองผู้กำกับคนนี้ พี่น้องที่เคารพครับตำรวจที่ดีทำนายแลเนี่ยห้ามว่าใช้ตรงสีแดงนะครับ เด็กเดียวน้องกอนเป็นบอกไปแล้วนะครับ เขาก็เลยตอบว่าเป็นซี่กล้อง สเปคกล้องกรมตำรวจนะครับ มึงนี่เป็นสเปคกล้องปอเต้าใกล้กันแล้วแต่ แต่สำหรับที่ตังสำหรับเตตังและทุกโรงพักในภาคใต้สำหรับเตตังและทุกโรงพักในภาคใต้นะครับ มึงต้องเปลี่ยนสีนี้ ต้องเปลี่ยน ภายในเวลาอันสั้นนี้ไม่เกินสัปดาห์นะครับ เราจะส่งหนังสือ ต่อเช้านี้จะมีหนังสือมีโตมาตั้งให้พี่น้องลงชื่อ ในหนังสือจะเขียนว่า เรียนนายก นั่นแหละอีปูอันนี้เนื่องจากว่านายตำรวจจังหวัดตรังคนหนึ่ง ได้กระทำการยั่วยุ พี่น้องประชาชน ให้ออกมาชุมนุมโดยการทาโรงพักเป็นสีแดงเพื่อเอาใจนายก สร้างความไม่พอใจทำลายศรัทธาในเครื่องแบบสีกากีทำให้พี่น้องจังหวัดตรังเนี่ย เกิดความไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจจังหวัดตรังเหมือนกับไม่ให้ความร่วมมือ ในตำรวจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะถือว่าตำรวจไม่ใช่เป็นตำรวจของคนไทย แต่เป็นตำรวจของเสื้อแดง มึงต้องไปรับใช้คนเสื้อแดง บอกเสียงส่งเสียงตรงนี้ไปถึงนายกไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัด และไปถึงผู้การนะครับ ว่าถ้าไม่ต้องการให้ให้โรงพักทุกลอม แค่เอาซีไม่มาท่ามาเปลี่ยน ถ้าไม่มาเปลี่ยน ในเวลาที่กำหนดซึ่งผมจะบอกว่าต่อเช้าต่อเช้าว่าเรากำหนดให้เท่าไหร่ถ้าไม่มาเปลี่ยน เราย้ายที่ชุมนุมไปชุมนุมแล้วโรงพักและล้อมรอบเลย เป็นการเพิ่มข้อเรียกร้องนะครับ พี่น้องครับเราต้องการสนุกสนานกับดนตรีนะครับ พี่น้องครับคนภาคใต้เนี่ย ผมเร่งย้ำเตือนตรงนี้อีกทีนึงบอกให้น้องเขาถ่ายวิดีโอ เอาไปลง YouTube เผื่อบอยคนภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยคนที่เล่นภาษาใต้กินสตอ กินลูกตอ กิน แกงผุ่งปลานี่ครับได้รู้ว่าตั้งแต่นายกคนนี้รัฐบาลนี้ขึ้นมาบริหารประเทศเนี่ยนะครับ สร้างหนี้สร้างสิ้น ไปกูเบียร์มารับจำนำข้าวนะครับหกเจ็ดแสนล้าน คนภาคใต้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่เวลาชายนี้ คนภาคใต้ต้องชายนี้ด้วยทุกคน จะไปกู มาทำแก้ปัญหาน้ำท่วม เมื่อที่เรากดบอกอย่างเดียวสร้างแช่กว่าล้าน โครงการมันจะแก้ปัญหาน้ำท่วมเฉพาะภาคกลางภาคเหนือตอนบนนะครับ คนภาคใต้นี่ทุกน้ำท่วมมา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเบียร์ซ้ำเส้นหลานนี้เลย แต่เวลาจ่ายนี้คนภาคใต้ต้องจ่ายนี้ทุกคน ไปกูมาจะทำรถไฟแรงสูงซ่องลานลานนะครับทำจากกรุงเทพไปหนองคาย จากกรุงเทพไปเชียงใหม่แต่ภาคใต้มีเพียงหัวหิน แต่เวลาจ่ายนี้คนภาคใต้ต้องจ่ายนี้ทุกคน ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับพวกเราจึงขอให้เรียกร้องให้คนภาคใต้ทั้งหมด ออกมาต่อสู้กับความอายุติธรรม ที่ระบบทักษิณสร้างให้คนภาคใต้พี่น้องครับเรื่องของพรบเนี่ยโทษกรรมนะครับเอาไว้มาเล่นให้คือลั่งนักดนตรีมาเลยไหมโอเค พี่พี่ขอเชิญขึ้นเวทีเซ็ตเซ็ตขอเสียงปรบมือต้อนรับแฮมเมอร์ครับ ผมไปพบที่อนุชานะครับที่ลั่งเวทีราชดำเนินก็เลยก็ไอ้ผีแกมาช่วยเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้แฮมเมอร์ทางวงมาพบกับพี่น้องชาวจังหวัดตรัง และนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปขอให้เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพบกับแฮมเมอร์ครับ